สวัสดีค่ะ พวกเรา blackpink นะคะ เอ่อไม่ได้เจอกันมานานพอสมควร คิดถึงทุกๆคนมากๆเลยค่ะ
ไม่มีตังค่ะ
태국 어로 준비해온 거 있을 것 같은데.
ไม่มีตังค่ะ
รักทุกคนมากมากๆเลย รักทุกคนมากมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะ เออแอดต้องบอกก่อนว่าแอดเนี่ยรู้สึกเสียดายมากๆนะครับ จริงๆวันนี้แอดต้องไปอยู่ที่คอนนะครับ แต่ว่าก็มีธุระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับนะ ก็เลยทำให้แอดทั้งแอดกิฟแล้วก็แอดโป้ยเนี่ยไม่ได้ไปทั้งคู่เลยนะครับนะ ก็แอบเสียดายนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมแอดก็มานั่งดูฟุตนะครับ ก็ต้องบอกว่าขออนุญาตหลายๆท่านที่ถ่ายมาด้วยนะครับ แอดก็ใส่ทั้งคลิปเต็มๆเลยเนาะ ก็จะมีลายน้ำที่เป็นโลโก้ของหลายๆท่านที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ ก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆดูกันนะครับนะ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหแอดรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยสุดจริงๆครับ สุดมากๆเลย โดยเฉพาะลิซ่าครับผมร่างทองจริงๆนะฮะ คือแบบ แอดบอกเลยนะว่านี่คือสมศักดิ์ศรีโฮมทาวน์มากๆนะครับ คือแบบว่าน้องโอ้โหจัดเต็มมากๆ แล้วก็ท่าเด็ดของน้องท่าเซ็กซี่ของน้องก็ขนมาด้วยนะครับ ซึ่งแอดบอกเลยว่าเซ็กซี่แบบสุดๆจริงๆ โดยที่น้องไม่สนเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้จะมีดราม่าหรือว่าจะมีอะไรเนี่ยไม่สนนะครับ เพราะว่าน้องรู้สึกว่าแอดเชื่อว่าน้องรู้สึกว่าน้องต้องเสิร์ฟให้คนดูแบบนี้นะครับ น้องก็จัดให้แบบเต็มๆจริงๆนะครับ ซึ่งแอดบอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศคืออิจฉาทุกคนมากดุเดือดเผ็ดมันสนุกอิจฉาจริงๆครับทุกคนบอกเลยพูดแล้วแหม ก็รู้สึกว่าเสียดายนะครับนะ แล้วก็จะบอกว่าน้องทักทายทุกคนคือแบบ วันนี้รู้สึก happy มากเพราะว่าแน่นอนแหละน้องพูดภาษาไทยนะครับเนาะซึ่งพอฟังประโยคที่น้องพูดแล้วอย่างตอนต้นคลิปที่เปิดให้ฟังกันไป บอกเลยว่าน้ำตาจะแตกครับทุกคน <laughs> รู้สึกว่าโอ้โหคำพูดของน้องมันช่างกินใจจริงๆ กินใจมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนอกจากลิซ่าของพวกเราที่ดุเดือดเผ็ดมันแบบสุดๆนะฮะก็มีโมเมนต์เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ลิซ่าเจอกับลิซ่า <laughs> หรือว่าจะเป็น โมเมนต์ที่มี lucky fan เนาะขึ้นไปร้อง เอ พี ที กับโรเซ่นะครับแล้วก็ ของเจนนี่ก็มีไลท์เจนนี่นะครับที่ดุดันมากๆเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ part พี่จีซูก็ยังมีกับประโยคเด็ดเหมือนเดิมนะฮะกับประโยคที่ว่าไม่มีตังค์แล้วค่ะ <laughs> ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับนะซึ่งต้องบอกว่า ทั้งสี่สาวเลยนะครับคือตั้งใจทำโชว์กันมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าที่บ้านเราเนี่ยคือพิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าทุกคนพยายามเสิร์ฟภาษาไทยแบบมากๆเลยนะฮะคือแอดเห็นแบบว่าลิซ่าเนี่ยบางทีก็ไปกระซิบโรเซ่นะครับเรียกได้ว่าสอนเพื่อนแบบ real time เลยนะฮะ <laughs> พูดแบบนี้สิอะไรแบบนี้ใช่ไหมโรเซ่ก็บอกรักไม่หยุดเลยนะครับนะก็เรียกได้ว่ากินใจมากๆนะครับ คือวันนี้ทั้งสี่สาวนี่คือขนโชว์มาแบบว่าจัดเต็มจริงๆ แล้วก็ในส่วนของเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเนาะความเป็น professional ความเป็นมืออาชีพนะครับนะ คือเขาจัดกันแบบสุดจริงๆนะครับ แต่ว่าแอดเนี่ยติดใจร่างทองของลิซ่านะครับ คือแบบว่าสวยจริงๆทุกคน คือชุดของน้องเนี่ยสวยมากๆเลย คือแอดดูแล้วรู้สึกว่า โอ้โห ชุดทำไมสวยขนาดนี้นะครับ ก็ทำให้นึกย้อนไปถึงตอนที่น้องมาไลฟ์ใน bubble เนาะที่บอกว่าทุกคนต้องตะลึงแน่ๆแหละกับ สาม วันเนี้ย แล้วก็อย่างที่พี่อลิสก็พูดจริงๆนะฮะ คือแบบว่า ชุดขนาดนี้จะเต้นยังไงเนาะ ซึ่งวันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับลิซ่าเต้นได้นะครับทุกคน <laughs> โอ้โห แต่แอดว่าก็ ก็มีความลำบากอยู่เหมือนกันเนาะด้วยความที่ชุดเนี่ยคือมันเซ็กซี่มากๆครับผมเรียกได้ว่ามันร้อนแข่งกับอากาศบ้านเราจริงๆนะทุกคนแอดแล้วดูแล้วแบบแหมมันร้อนรุ่มจริงๆนะครับความเซ็กซี่ของน้องเนี่ยคือจัดเต็มมากๆแล้วก็วันนี้น้องคือ performance ไม่ต้องพูดถึงเลยอะในเรื่องของ performance เนี่ยคือดีจริงๆครับทุกคนดีแบบโอ้โหแอด แอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคือไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนะครับต้องบอกเลยว่าดีจริงๆดีมากๆขอเรียกว่า perfect เลยแล้วกันนะครับนะแล้วก็แอดจะบอกว่าบรรยากาศเนี่ยคือแบบมันสุดยอดอะแล้วก็เออเห็นมีใน Support บี พี เขาลงด้วยนะครับว่ามีทั้ง Blink ทั้ง Lily ของคนไทยพวกเราเนี่ยทำโปรเจกต์ไฟสีเหลืองให้กับน้องด้วยนะครับก็เป็นสีโปรดของน้องนั่นเองนะฮะก็อล่ามไปด้วยสีเหลืองเลยนะครับคือแอดรู้สึกว่าเฮ้ยมัน Impact มากๆนะคือแอดก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะ respect กับทุกคนที่ทำไปนะครับเพราะว่ามันเออมัน Impact แอดเชื่อว่าลิซ่าเห็นแล้วเนี่ยต้องรู้สึกแบบ happy สุดๆแน่ๆหรือน้องอาจจะน้ำตาแตกเลยก็ว่าได้นะครับงานนี้บอกเลยว่ามันแสดงให้เห็นถึงความรักจริงๆนะครับเนาะของของพวกเราที่มีต่อลิซ่านะครับนะก็เห็นได้ชัดเจนจริงๆแล้วก็วันนี้คือ moment เยอะจริงๆครับผมเดี๋ยวแอดค่อยมานั่งเล่าอีกทีเนาะตอนนี้ก็เอาแบบกว้างๆรวมๆไปก่อนละกันนะครับนะเอาเป็นว่าได้เห็นทุกคนพูดภาษาไทยนี่ก็รู้สึก happy แล้วนะครับนี่คือแค่ Day วันนะทุกคน Day วันเนี่ยยังขนาดนี้นะครับแล้วคิดดู Day ทู Day ทรีจะขนาดไหนนะแอดว่า Day ทูก็ยังคงเดือดนะครับส่วน Day ทรีเนี่ยอาจจะแบบว่าจัดกันแบบส่งท้ายแบบจุกๆนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับซึ่งแต่ก็ไม่ต้องรอดูหรอกคือยังไงก็เดือดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทั้งสี่สาวเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับคือไม่รู้แหละไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ทุกคนจะเสิร์ฟให้มันคุ้มค่าที่สุดจริงๆซึ่งแอดบอกเลยว่าบัตรก็ไม่ได้แพงนะครับคือถ้าเทียบกับโชว์ที่ได้เห็นเนี่ยบอกเลยว่าบัตรไม่แพงพูดแบบนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าโอ้โหเขาจัดให้เราแบบหนักจริงๆนะทุกคนหนักมากๆครับผมโดยเฉพาะ Rockstar เนี่ยแอดบอกเลยว่าดูคลิปแล้วยังตาตึงนะครับอืมทำไมดุดันได้ขนาดนี้นะครับคือส่วนตัวชอบชอบแบบ ชอบแบบตะโกนครับผมชอบมากๆแบบนี้แล้วกันเนาะก็แอบเสียดายครับที่ไม่ได้ไปดูนะครับผมคือเป็นอะไรที่แบบคือเราอยู่ตรงนี้เราทำคลิปตรงนี้ด้วยแล้วก็ การได้ไปดูเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกเหมือนชีวิตมัน complete นะครับนะก็ก็อยากไปดูนะครับแต่ว่าด้วยเหตุอันจำเป็นก็เลยไม่ได้ไปนะครับนะอ่ะอัปเดตให้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาหวีดกันใหม่คลิปหน้าในเรื่องถัดไปนะครับนะไปนะทุกคนสวัสดีครับ